สวัสดีค่ะ นี่คือผักสลัดนะคะ หรือว่าผักกาดหอมค่ะ ลักษณะของเขานะคะ จะมีใบหยักนะคะ สีเขียวค่ะ เป็นผักนะคะที่อร่อยนะคะ กรอบนะคะ มีสารอาหารเยอะด้วยค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวนะคะ จะอยู่ที่ 40 วันขึ้นไปค่ะ จนถึง 50 วันได้นะคะ ก่อนปลูกผักสลัดนะคะ หมักดินนะคะด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ใบไม้แห้งค่ะ นานเกิน 1 เดือนนะคะ ให้ใบไม้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ย่อยสลายค่ะ ดินก็จะมีอินทรีย์วัตถุนะคะ ผักสลัดที่เราปลูกนะคะ ก็จะสวยงามค่ะ ไม่มีศัตรูพืชนะคะ ผักกาดหอมนะคะ นิยมนะคะ ทานกับเมนูเมี่ยงนะคะ เมนูส้มตำ ทานเป็นสลัดนะคะ เป็นผักสดนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ กินกับเมนูลาบนะคะ ก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ เป็นผักที่ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่านะคะจะสวยนะคะ เป็นพิเศษนะคะในช่วงที่อากาศเย็นค่ะ ปลูกช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ว่านะคะฤดูร้อนนะคะก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกันค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ หน้าดินนะคะคลุมด้วยฟางค่ะ ดินนะคะก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ อุ้มน้ำได้ดีค่ะ ก่อนที่เราจะทานนะคะ ผักสลัดนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ นำไปตกแต่งจานอาหารนะคะ ก็อร่อยค่ะ ทานกับสลัดนะคะ ทำแซนด์วิชนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ ลดค่าใช้จ่ายค่ะ ได้ทานผักสดๆที่ปลูกเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ